สวัสดีครับ รู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้อย่างนี้ตอนหลัง ข้อเข่าเสื่อมเกิดจากอะไร วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจอย่างง่าย ๆนะครับ อันนี้คือแบบจำลองของข้อเข่านะครับ จะมีกระดูกอยู่ 2 ท่อน ท่อนบนคือกระดูกหน้าขา ส่วนท่อนล่างคือกระดูกหน้าแข้ง และที่ปลายของกระดูกทั้งสองท่อนเนี่ยจะถูกห่อหุ้มด้วยกระดูกอ่อน เพื่อช่วยให้การเคลื่อนไหวเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ บริเวณตรงกลางระหว่างกระดูกนะครับ จะมีน้ำไขข้อ ซึ่งเปรียบเสมือนกับโช้คอัพของรถยนต์ที่รองรับน้ำหนักและดูดซับแรงกระแทกนั่นเองนะครับ ทีนี้ปัญหาของข้อเข่าเสื่อม เกิดจากน้ำไขข้อที่อยู่ตรงบริเวณข้อต่อระหว่างกระดูกทั้งสองท่อนเนี่ยเกิดแห้งทำให้กระดูกเกิดการเสียดสีกันเกิดขึ้น และทำให้เกิดเสียงก๊อบแก๊บนั่นเองนะครับ ถ้าเราปล่อยให้อาการนี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี ก็สามารถทำให้กระดูกอ่อนทั้งบริเวณท่อนบนและท่อนล่าง เกิดการสึกกร่อน และส่งผลให้ขาผิดรูปและโค้งงอได้ในระยะยาวครับ บางท่านอาจเจอปัญหานอกจากเสียงดังก๊อบแก๊บแล้ว ยังมีอาการปวดบวมแดงที่หัวเข่าถามว่าเกิดจากอะไร ผมขออธิบายแบบนี้นะครับ ร่างกายเราเนี่ยมีความฉลาดมาก ที่จะซ่อมแซมตัวเอง ทุกครั้งที่เกิดการอักเสบ ไม่ว่าส่วนไหนของร่างกาย มันก็จะผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาเพื่อทำการสมานแผลและต้านการอักเสบ ดังนั้นบริเวณที่น้ำไขข้อเกิดแห้งลง กระดูกอ่อนทั้งท่อนบนและท่อนล่างเกิดการชิดกันทำให้เนื้อเยื่อบุของกระดูกอ่อน เกิดการเสียดสีกัน และเกิดการอักเสบขึ้น ในชีวิตประจำวันของเรา เรายังคงต้องเดินต้องวิ่งและทำ activity ต่างๆ ดังนั้นทุกการเคลื่อนไหวย่อมเกิดการอักเสบ ร่างกายจึงผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาอย่างต่อเนื่อง มากเข้ามากเข้าจนสะสม และเกิดเป็นภาวะบวมแดง และมีอาการปวดในเวลาต่อมานั่นเอง การดูแลตัวเองเบื้องต้น ถ้าได้ยินเสียงก๊อบแก๊บจากหัวเข่า นั่นเป็นสัญญาณเตือนให้เรารีบเข้าไปดูแลฟื้นฟูร่างกายของเรา การดูแลตัวเองอาจเริ่มจากการยืดคลายกล้ามเนื้อด้วยท่ากายบริหาร เพื่อให้กล้ามเนื้อหัวเข่าแข็งแรง รวมถึงในบางรายอาจใช้สารอาหารหรือโภชนาการเข้าไปช่วยในการฟื้นฟูบำบัด เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำในไขข้อ และช่วยเสริมสร้างเซลล์กระดูกอ่อน ให้แข็งแรง เป็นการฟื้นฟูที่ต้นสาเหตุ ซึ่งสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งเช่นกัน สุดท้ายนี้ผมหวังว่า ความรู้และประสบการณ์ที่ผมนำมาแบ่งปัน จะช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าคุณรักเขาให้เราดูแลสิครับ ขอบคุณครับ